สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มากับแนนนะคะ ก็มาแนวแต่งซิ่งอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนจะพามาชมรถตอนเดียวนะคะ เครื่อง สามพัน นะคะ สีเทาลัมโบ แต่งอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะจากล้อแม็กนะคะอันนี้จะเป็นล้อเวลนะคะ เก้าจุดห้า ทั้ง สี่ ล้อนะคะ ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบแปด นะคะ คันนี้นะคะ พร้อมจัดทรงหน้า สอง หลัง สาม ค่ะ มา ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ตู้ทึบนะคะ เป็นตู้สองเมตรสิบนะคะ เป็นหัวซิ่งแล้วก็ท้ายซิ่งนะคะ อันนี้จัดทรงเราใส่กล่องโหลดนะคะ เราไม่ได้กลับแหนบหรือย้ายแหนบจ้ะ เดี๋ยวเรามาดูหลังตู้ค่ะว่าท้ายซิ่งเป็นยังไง นี่ค่ะก็จะเป็นท้ายซิ่งนะคะ มันก็จะยื่นออกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวแนนจะเปิดไฟให้ดู ส่วนไฟท้ายนะคะนี่จะจะเป็นไฟหรี่สีส้มนะคะ สีส้มสลับฟ้านะคะ เป็นไฟไอบูนะคะ ทั้งหมดนะคะเราจะติดอยู่ที่ข้างละเจ็ดนะคะ รวมทั้งหมดนะคะ สิบสี่ ดวงนะคะ ส่วนด้านในนะคะ เราก็จะกูเป็นไม้อัดทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมวิ่งงานเลย เดี๋ยวเรามาดูภายใน นี่นะคะก็จะเป็นไม้อัดกุนะคะสำหรับลูกค้าที่วิ่งเคอรี่นะคะ หรือว่าขนส่งแบบนี้นะคะ สองเมตรสิบ รุ่นนี้นะคะจะมีทั้งหมด สาม สีนะคะ มีสีขาว สีบรอนซ์และสีเทาแลมโบนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่มองหาตู้ทึบนะคะ เครื่อง สามพัน หรือเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะคะ ก็สามารถโทรมาหาแนนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า หนึ่ง หก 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 สอง หรือเพจอีซูซุ muangnon ก็ได้นะคะ แนนยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้แนนก็ขอตัวก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ